อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สิบสามค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆสำหรับแบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าหนึ่งเป็นสมเด็จไกเซอร์ค่ะพี่มีหลายๆสีพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่หลายๆสีมีพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าองค์เล็กนะคะพี่เนื้อหาเก่ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ พระปิดตาหลังแบบหมายเลขที่สองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสองเป็นพระปิดตาหลังแบบแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นหลังแบบเช่นกันนะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่กว่ากันอีกนิดนึงนะคะพี่ ปิดตาหลังแบบหมายเลขสามค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะส่งฟรีมีปลายทางค่ะดูให้ใช่ด้วยชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเนื้อเก่านะคะพี่จ๋าพระผงสุพรรณค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า ผงสุพรรณหมายเลขสี่ค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำหมายเลขห้าค่ะ ยันหลังชัดสวยสามร้อยบาทค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่จานเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่ปีสองพันห้าร้อยสองนะคะพี่ปู่ไข่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกๆสวยๆนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อผงพิมพ์จักจั่นนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมค่ะปิดตาพิมพ์จักจั่นนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าเป็นพระกุนาดูนเก่าๆค่ะพี่ พระกุนาดูนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ พระกุนาดูนหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่เก้าเป็นพระร่วงนะคะพี่จ๋าพระร่วงพร้อมเลี่ยมค่ะพี่รับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าพระร่วงค่ะเนื้อตะกั่วมีสนิมแดงขึ้นเก่าๆเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอเก่านะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะสภาพก็ตามนี้เลยนะคะพี่พระซุ้มกอหมายเลขสิบค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าพระซุ้มกอค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นางพญาหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นสร้างโรงเรียนค่ะพี่ หลวงพ่ออีพระอุปัชฌาย์อีหูเชื่อมค่ะเป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนมาค่ะพี่ หมายเลขที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลขสิบสามค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่พ่อปานเก่าสวยนะคะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ อุดผงเก่าๆด้านบนหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกเป็นหลวงพ่อปานเช่นกันค่ะ องค์นี้เป็นพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะคะพี่ พระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานขี่นกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่สิบหกค่ะหมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบแปดเป็นหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยหมายเลขสิบแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่ สิบเก้าเป็นพระรอดนะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินเก่าๆเลยค่ะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลขสิบเก้าค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่ ยี่สิบเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นชินราชนะคะพี่จ๋าชินราชอินโดจีนค่ะพี่ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นเต่านะคะพี่จ๋าเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยค่ะพี่มีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋าเต่าองค์เล็กแบบนี้ค่ะพี่ตัวเล็กนะคะพี่จ๋าอักขระลายยันนะคะพี่จ๋ามีทั้งด้านหลังด้านใต้ใต้ท้องนะคะพี่นี่เลยค่ะเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะยี่สิบสามเป็นปิดตาหลวงปู่สุขพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเลี่ยมขอบเก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าปีเอ่อศูนย์เก้านะคะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่อาจารย์ฟั่นปีศูนย์เก้ารุ่นห้านะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้าค่ะพี่จ๋าเอ้ยปีศูนย์เก้ารุ่นห้า สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่พ่อกลั่นสภาพชัยนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาสองสี่หกเก้านะคะพี่หลวงพ่อกลั่นค่ะหมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเอ่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบหกค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นปู่ทวดเนื้อผงค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงมีแร่โรยนะคะพี่จ๋ามีแร่โรยด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อผงหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ อ่ะยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าฝังตะกรุดเก้าดอกเก่าๆเลยค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋ามีร่องรอย เอ่อการฝังตะกรุดเก้าดอกอักขระลายยันต์ด้านหลังชัดสวยค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นปิดตาปู่โต๊ะเช่นกันค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าหลังยันดวงค่ะพี่ นี่เลยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สามสิบค่ะสามสิบเป็นปลัดขิกไม้แกะนะคะพี่จ๋า ปลัดขิกไม้แกะเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยค่ะความยาวนะคะพี่จ๋าความยาวอยู่ที่เอ่อ ปลัดขิกนะคะพี่จ๋าประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะพี่ปลัดขิกไม้แกะนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นลิงไม้แกะค่ะลิงไม้แกะเก่าๆนะคะพี่นี่เลยค่ะทำจากไม้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทใต้ฐานมีรอยจานค่ะ นี่เลยค่ะ ลิงไม้แกะนะคะพี่จ๋าความสูงอยู่ที่ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะพี่สูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งค่ะ มีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์เก่าๆเลยค่ะพี่ พระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ สามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าถักลวดนะคะพี่พระสมเด็จนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการถักลวดเก่าๆเลยค่ะ สมเด็จเก่าถักลวดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบสามค่ะ สามสิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จวัดเกตค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถแจ้งตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะสามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ เช่นกันเป็นวัดเกตนะคะพี่หมายเลขสามสิบห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขสามสิบหกเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตเช่นกันค่ะพี่ สามสิบหกนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาจ้า วันนี้ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สิบสาม ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า